สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องอ้ายแมนV2 channel นะครับผม พี่น้องครับวันนี้เรามาขายของครับนี่ มาเจอไอ้ตัวนี้ครับนี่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  นี่นี่นี่พี่น้องดู มานอนอยู่ตรงนี้ได้ไง ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนาะก็ได้ถ่ายคลิปนะครับนี่ สรุปคือ แม่มันอยู่ข้างบนนู่นครับนู่นนู่นบนหัวเสานู่นเนาะแล้วมันคงจะถูกลูกมันตกลงมา
ของประกวดมาสร้าง
นี่ครับผมมาขายของที่ตลาดนัดนะครับเนาะ ลูกมันตกมาอยู่ตรงนั้นนะครับนั่นผมก็ไม่เห็นหรอกว่าเห็น ตอนเก็บข้าวของเลี้ยงขายไปหมดแล้วเนาะ แต่มันนอนเอ๊ะนึกว่าอะไรที่แท้ลูกนกนะครับพี่น้อง ลูกนกมันนอนนั่น เข้าไปดูแม่มันนะพี่น้อง
แดงนี้ขายได้2 กิโลก็คุ้มแล้วดีแล้ว
แม่นอนอยู่นี่
250
เดี๋ยวเราจะเอาลูกมันขึ้นไปให้แม่มันเนาะ น่าสงสารมากครับนี่โอ้นอนอยู่นี่ มาลูกมา ไปหาแม่เนาะโอ้ จะรอดปะเนาะมึง ตกมาแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย แม่บินไปแล้วแม่บินไปแล้ว มันก็ตีด้วยนะ มันตบเอาพี่น้อง บับบับเลย มันตกมาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตกมันตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่เราได้ช่วยมันแล้วครับ โอเคครับ แล้วแม่ลูกเขาก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ด้วยกันแล้ว แม่ลูกก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วครับ มันหล่นมาจากข้างบนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาขายของก็ได้ทำบุญไปด้วย ก็ ถือว่า ได้ทำดีไปอีกหนึ่งวันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ คลิปช่วยลูกนกนะครับผม เราก็ได้ทำสำเร็จไปแล้วเนาะ ขอบพระคุณมากมายครับผมสวัสดีครับ